อาจารย์คะ
รอใครฮะ ไปแล้วจะไปสภา Social Distancing หน่อย
ครับผม
เดี๋ยวผมจามใส่คุณนะ ครับมีอะไรครับ
อาจารย์สหรัฐได้มีการชื่นชมการทำงานของไทย
ฮะเขาชื่นชมท่านทูตท่านน่ารักมากท่านเขียนบทความแล้วก็ส่งไลน์ไปลงในประชาชาติธุรกิจเมื่อ 3-4 วันก่อน แล้วก็บัดนี้บทความอันนั้นมันเผยแพร่ไปทั่วโลกด้วยการที่บอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ secure คือแปลว่ามั่นคง reliable แปลว่าน่าเชื่อถือ safe แปลว่าปลอดภัย ในเรื่องของการบำบัดป้องกันโรคโควิดและเหมาะสำหรับเป็นประเทศที่ ควรจะมาลงทุน ซึ่งก็สอดคล้องกันกับที่ มีการชื่นชมออกมาเมื่อวานนี้ว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งใน5ประเทศที่ควรแก่การที่จะมาลงทุนภายหลังสถานการณ์โควิด มีไต้หวันมีเวียดนาม มีไทย มีอะไรอีกก็ไม่รู้2ประเทศรวมเป็น5ประเทศแต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับท่านทูตนะท่านทูตท่านก็เขียนลงในประชาชาติแล้วก็ส่งไลน์ไปทั่วแล้วก็คนอเมริกันก็ได้ดู ที่จริงท่านอเมริกาเขาก็ได้ให้ความช่วยเหลือเรามาก ท่านทูตดิซอมเบรเนี่ยท่านเพิ่งเข้ามาเมื่อเดือนมกราคม แล้วก็ มาท่ามกลางโควิดก็เลยยังไม่ทันมีโอกาสได้เดินทางไปไหนต่อไหนในประเทศไทยแต่ก็ได้นำความช่วยเหลือมาให้ประเทศไทยมากในทางวิชาการ ในทางเกี่ยวกับเครื่องมืออุปกรณ์ ทางการแพทย์ ก็ได้ไปพบกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมาก็ปวารณาตัวที่จะให้ความช่วยเหลือในการยกระดับการฝึก พัฒนาฝีมือแรงงานของไทย ในช่วงที่ผ่านพ้นโควิดเราพูดกันมากว่าช่วงโควิดมันคงทำอะไรกันมากไม่ได้แต่เมื่อโควิดผ่านพ้นไปเนี่ยมันก็ต้องกลับมาฟื้นฟูอะไรหลายอย่างซึ่งอเมริกาก็ยินดีที่ให้ความช่วยเหลือโดยผ่านทาง USAID USAID ก็มีเป็นเงินก็มีเป็น PPE คืออะไรชุดก็ดีอุปกรณ์ก็ดียูกยาต่างๆก็ดีแต่ว่าอันนั้นยังไม่สำคัญอ่ะสำคัญก็คือการที่เขาได้เขียนบทความชื่นชม ว่าประเทศไทยซึ่งตรงนี้ก็คงไม่ได้ มายอหรือมาเอาใจ เพราะว่าเขามองจากการที่เรารับมือเรื่องสถานการณ์โควิดได้เป็นอย่างดี ทีนี้ขณะนี้ก็มันก็มีปัญหาเรื่องการบิน ถ้าหากว่าเรายังปิดสนามบินและเครื่องบินลงไม่ได้เนี่ย การจะไปมาหาสู่อะไรมันก็ลำบากซึ่งผมก็เรียนท่านว่าตั้งแต่วันที่1มิถุนาไปนั้นมาตรการหลายอย่างก็คงจะเปิดแต่ว่ามาตรการเรื่องการบินมันยังไม่เปิดหรอกแต่ก็ไปอีกสักระยะหนึ่งนะเพราะไปถึงเดือนกรกฎาคมแล้วก็น่าจะมีความคืบหน้าได้มากขึ้นเราจะประเมินสถานการณ์ว่าในช่วง1เดือนของเดือนมิถุนาที่มีการประกาศ ขยายสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย มันมีสถานการณ์ที่เป็นความเสี่ยงอะไรบ้างหรือไม่ตรงนี้มันท้าทายมากเลยเพราะหนึ่งมันเปลี่ยนฤดูกาลพอดี เข้าสู่ฤดูฝนไอ้ฤดูฝนนะปกติไม่มีโควิดเราก็เป็นหวัดกันอยู่แล้ว แล้วก็สองก็คือองค์การอนามัยโลกก็ได้เตือนมา ไม่ใช่เตือนประเทศไทยแต่เตือนทั้งหมดว่าการที่ประเทศทั้งหลายในโลกเนี่ย unlock พร้อมๆกันเนี่ยอันตรายมาก ซึ่งวันนี้มันพร้อมกันหมดเลยเพราะอั้นกันมานานที่พอเปิดพร้อมกันเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาเกิดการ flow คือไหลเวียนของคนจากเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่งประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมอนิเตอร์คือติดตามดูแล การติดเชื้อของคนเนี่ยมันยังมีอยู่เมื่อวันสองวันนี้ได้รับรายงานว่ามีคนไทยเข้ามาจากต่างประเทศก็ มีโควิดติดว่า5คน จากจำนวน8คนหรืออะไรเนี่ยนะเนี่ยตรงนี้แสดงว่าทุกอย่างมันยังอยู่ท่านทูตท่านก็สนใจท่านถามว่า ทำไมถึงมีการ ขยาย สถานการณ์ฉุกเฉิน ผมก็เรียนท่านทราบว่ามันเหตุผลสำคัญ3ข้อ ข้อที่1ก็คือว่าถ้าเราไม่ใช้กฎหมายสถานการณ์ฉุกเฉินเราก็ต้องใช้พรบโรคติดต่อพรบโรคติดต่อไม่ได้ให้อำนาจอะไรกับรัฐบาลเลยแต่ให้อำนาจผู้ว่าการจังหวัด76 77จังหวัดมันก็จะเกิด77 standard ขึ้นในประเทศทันทีเพราะแต่ละจังหวัดจะไม่เหมือนกันเหมือนอย่างคราวที่แล้วเราเจอมาแล้วภูเก็ตอย่างเงี้ย กับพังงาอยู่ติดกันถ้าจังหวัดหนึ่งตึงอีกจังหวัดหนึ่งหย่อนคนมันก็จะไหลข้ามไปข้ามมาจังหวัดนี้ปิดร้านตัดผมอีกจังหวัดนี้เปิดคนก็แห่ไปตัดผมที่จังหวัดโน้นแล้วก็กลับไปอยู่จังหวัดนี้เชื้อโรคมันก็จะเริ่มมากันตอนนั้นน่ะอันนี้เป็นเหตุผลที่หนึ่งคือเราต้องการให้มี single standard มาตรฐานเดียว ก็เลยต้องใช้พระราชกำหนดเนี่ย คลุมไว้ แล้วก็เหตุผลประการที่สองก็คือว่าการที่ผู้ว่าการจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยจะไปใช้มาตรการอะไรของตัวก็ตามเนี่ย ที่ใช้กับจังหวัดนั้นน่ะมันเช่นไปปิดโน่นปิดนี่ปิดนั่นน่ะ มันไม่ใช่แค่ปิดปิดปิดแล้วก็เสร็จแต่มันจะมากระทบต่อประเทศชาติทันทีปิดผับปิดบาร์ปิดโรงเรียนปิดสนามกีฬาปิดฟิตเนส จังหวัดก็ปิดไปเพลินละแต่ว่าคนมันเดือดร้อนตกงานไม่มีจะกินคนเหล่านั้นก็ต้องมาขอให้รัฐเยียวยาเขาไม่ได้ขอให้จังหวัดเยียวยาจังหวัดรัฐบาลก็จะต้องมานั่งเยียวยาในสิ่งที่รัฐบาลไม่ได้เป็นคนทำ ทุกวันนี้ที่รัฐบาลชดใช้ให้เยียวยาเพราะรัฐบาลเป็นคนไปทำเมื่อรัฐบาลทำรัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบทีนี้ถ้าจังหวัดทำแล้วรัฐบาลรับผิดชอบโดยรัฐบาลไม่ได้รู้ล่วงหน้ามาก่อนว่าคุณจะไปเล่นปิดสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างนั้นน่ะมันอันตราย แล้วก็ข้อที่3มันก็เป็นเหตุผลทางกฎหมายว่าคำสั่งผู้ว่าการจังหวัดนั้นเป็นคำสั่งทางปกครองปกติแล้วมันก็จะยื่นขอสต็อปที่ศาลได้ แต่ว่าถ้าใช้พระราชกำหนดแล้วเนี่ยมันไม่ต้องใช้ มันไม่สามารถที่จะไปขอคุ้มครองชั่วคราวได้เพียงแต่ถ้าใครผิดหรืออะไรก็ตามก็ไปฟ้องกันในศาลยุติธรรมธรรมดาไอ้ตรงนี้มันทำให้ผู้ว่าเกิดความเชื่อมั่นในการที่จะสั่งอันนี้ก็อธิบายให้ท่านทราบซึ่งก็เป็นเหตุผลเดียวที่อธิบายครม.
อาจารย์การที่ทูตสหรัฐหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาถามเนี่ยมีความกังวลอะไร
ไม่มีอะไรหรอกครับเขาก็ถามไปเรื่อยๆด้วยความอยากรู้เขาอาจจะรู้แล้วก็ได้แต่เขาก็ต้องการอยากฟังจากผมเท่านั้นเอง แล้วก็ได้พูดกันถึงเรื่องหลายเรื่อง ก็ ท่านเป็นนักกฎหมายแล้วท่านก็เก่งมากกว่านี้เก่งในเรื่องกฎหมาย อะไรอะกฎหมายที่เกี่ยวกับการควบรวมกิจการ เคยเป็นทนายอยู่ที่ฮ่องกงตั้ง25 ปี
เขามีสอบถามเรื่องการบินไทยไหมคะ
เอ่ยขึ้นมานิดหน่อยแต่ว่าผมก็บอกว่ากรรมการของผมไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องอะไรในเรื่องนี้ แล้วก็ตอนพูดกันก็ยังไม่รู้อะไรแต่พอท่านทูตเดินออกมาแล้วก็มีคนมาส่งโน้ตให้ผมว่าศาลได้เพิ่งจะสั่งรับคำร้องแล้วก็พอสั่งรับปั๊บเนี่ยนาทีเนี้ย ถือว่าได้ใช้กฎหมายล้มละลายมาตรา 90/12 แล้ว มาตรานี้เป็นเรื่อง automatic stay นั่นแปลว่านับตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไป เจ้าหนี้จะไม่มีสิทธิ์ที่จะไปฟ้องอะไรกันอีกใครจะไปฟ้องล้มละลายอะไรอีกในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้แล้วนะแล้วก็จะไปทวงหนี้อะไรก็ไม่ได้ ทำได้อย่างเดียวคือขอยื่นขอรับชำระหนี้เราเรียกว่า automatic stay คือทุกอย่างหยุดชะงักโดยอัตโนมัติ
เขาไม่ได้มีพูดถึงกรณีเจ้าหนี้ของที่เป็นฝ่ายสหรัฐใช่ไหมคะ
ก็เขาก็ไม่ได้พูดผมพูดซะเองผมบอกว่าก็มันอาจจะมีการฟ้องร้องกันในประเทศต่างประเทศอื่นก็ได้ซึ่งเขาบอกมันเป็นไปได้
อาจารย์คะแล้วเราจำเป็นจะต้องไปยื่นในศาลรัฐไหมคะเพื่อให้เขาคุ้มครองเรื่องนี้
ก็ไม่ทราบมันก็เอาเป็นเรื่องของบริษัทก็เป็นคนคิดผมไม่
ในหนี้ต่างประเทศอะค่ะ
ไปคิดอะไร
ถ้าอย่างนั้นมันก็เราก็ยังไม่สามารถที่จะดำเนินกิจการต่อ
ก็ให้บริษัทเขาคิดเลยผมไม่ได้ตอบว่าเราไม่ทำนะให้บริษัทเขาคิด
ทางท่านทูตสหรัฐมีพูดถึงเรื่องสถานการณ์การเมืองของเราไหมคะ
ไม่มีครับ ไม่มี
อาจารย์คะที่พูดถึงเรื่องของการฟ้องร้องเนี่ยหมายถึงว่าเจ้าห ฟ้องร้องการบินไทยหรือว่าไปฟ้องร้องผู้ค้ำประกันหรือว่ายังไง
เจ้าหนี้ฟ้อง การบินไทย
ค่ะ
ตาม chapter 11
ค่ะ
ฝรั่งก็ chapter 11 ของไทยมัน chapter 3/1
ค่ะ
กฎหมายไทยมัน 3/1 ผมก็อธิบายท่านทูตฟังว่าเราไม่ได้ใช้กฎหมายล้มละลายตาม chapter 11 หรอก
ค่ะ
เราเอามาจากอังกฤษด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันผสมกันแต่ว่าโอเคเทียบเคียงมันจะคล้ายๆ chapter 11 ไม่งั้นพูดอย่างอื่นฝรั่งจะไม่เข้าใจ
ค่ะ คือหมายถึงว่า3/1นี่คือกฎหมายล้มละลายของไทยคือที่ก๊อปมาจากรูปแบบของอังกฤษ
ของไทย หมวด 3ทับ ผสมกัน
ค่ะ
อาจารย์ค่ะหนูถามไอ้เรื่อง
คือ chapter 11 น่ะมันเป็นเรื่องของลูกหนี้จัดการแต่ว่า 3/1 เป็นเรื่องศาลเข้ามามีบทบาท ตรงนี้เป็น concept แบบอังกฤษ
คณะกรรมการที่ท่านนายกเพิ่งตั้งที่อาจารย์เป็นประธานเนี่ยค่ะจะมีนัดประชุมหารือกันนัดแรกเมื่อไหร่อะคะ
ยังไม่ได้คิดเลยเพราะเราไม่ใช่เป็นกรรมการใหญ่โตมโหฬารเมื่อวานใครมาถามผมว่าเป็น super board ใช่ไหมผมไม่ใช่มัน mini board คือหมายความว่ามันไม่ใช่เป็นบอร์ดอะไรไปยุ่งอะไรกับการบินไทยเขาเลยเมื่อเช้ามีคนมาถามผมได้อธิบายไปแล้วว่า การบินไทยยังสามารถบินได้ตามปกติยังทำธุรกิจได้ตามปกติทุกอย่างเหมือนเดิมต่อจากนี้ไป จากนาทีนี้การบินไทยมันจะมีเรื่องสองด้านศึกสองด้านเกิดขึ้นหนึ่งก็คือการเข้าสู่กระบวนการในการ ฟื้นฟู
ค่ะ
กับสองก็คือการประกอบกิจการตามปกติการประกอบกิจการตามปกติเป็นเรื่องของบอร์ดดำเนินการบอร์ดบริษัทนะ ส่วนการฟื้นฟูนั้นเป็นเรื่องของ ผู้ทำแผน
ค่ะ
แล้วก็ต่อไปผู้ทำแผนก็จะเปลี่ยนไปเป็นผู้บริหารแผน บอร์ดมีบทบาทน้อยมากในเรื่องตรงนั้นแต่ว่าในเรื่องการจัดการตรงนี้ บอร์ดยังมีส่วนทำแต่พอแผนเมื่อไหร่ศาลประกาศยอมรับซึ่งเข้าใจว่าอีก3 เดือนข้างหน้าเดานะ เมื่อศาลรับแผน คือขั้นตอนวันนี้ศาลได้รับคำร้อง พอรับปั๊บก็ automatic stay ต่อจากนั้นก็ไต่สวน เมื่อไต่สวนเสร็จศาลก็จะมีคำสั่งว่ารับแผนนั้นไว้พอรับแผนปั๊บก็จะต้องตั้งผู้บริหารแผนซึ่งผู้บริหารแผนมันก็จะเป็นอีกคนอีกทีมหนึ่งที่จะเข้ามา มันก็เหมือนกับ CEO ละตรงนั้นอ่ะบอร์ดจะลดอำนาจลงไปทุกอย่างมันไปอยู่ที่ผู้บริหารแผน
เป็นไปได้ไหมคะว่าผู้บริหารแผนกับผู้ทำแผนจะเป็นชุดเดียวกัน
ทีมทำแผน
อ๋อที่ไหนในโลกมันก็จะเป็นชุดเดียวกัน
ค่ะ
เพียงแต่ว่า ถ้าผู้ทำแผนมันหลายคนผู้บริหารแผนอาจจะน้อยคนหน่อย
ค่ะ
ทีมทำแผนกับทีมบริหารแผนเนี่ยค่ะจะต้องฟังเสียงของคณะกรรมการของอาจารย์ไหมคะ
ไม่ต้องฟังอะไรเลยสักอย่างหนึ่งไม่ต้องพบกันไม่ต้องเจอกัน เจอหน้าก็ไม่ต้องทักกันด้วยเพราะไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขาไปสุ่มสี่สุ่มห้าแทรกแซงก็ติดคุกนะคุณเพราะตามพรบล้มละลายเขาบอกว่าผู้ใดไปวิ่งเต้นให้เจ้าหนี้ทำอันนั่นไอ้นี่ไอ้โน่นอะไรรู้แล้วเอามาเปิดเผยเลยเป็นความผิดเข้ามาเล่าให้ผมฟังเขาก็ผิด เพราะเราก็รู้ตรงนี้ว่าเราไม่ไปยุ่งอะไรกับเขาในคำสั่งถึงเขียนชัดว่าต้องไม่ขัดต่อกฎหมายแล้วก็ต้องทำเฉพาะในส่วนที่เป็นบทบาทภาครัฐ คือถ้ากรณีอย่างแอร์เอเชียเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับภาครัฐแต่ว่ากรณีการบินไทยเนี่ยแม้มันจะหลุดจากการเป็นรัฐวิสาหกิจแต่มันก็ยังเกี่ยวกับภาครัฐถามว่าเกี่ยวยังไงเอาคุณก็ไปดูสิสหกรณ์ รัฐวิสาหกิจ80แห่งซื้อหุ้นกู้เขาอยู่เนี่ย เขาก็นั่งรอใจเต้นเต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมไม่รู้เมื่อไหร่จะเคลื่อนขบวนออกมาอยู่เนี่ยมันก็ต้องมีฝ่ายรัฐไปดูแล ขณะเดียวกันถ้าเป็นธุรกิจอื่นเจอเข้าสู่แผนฟื้นฟูนี้เช่น TPI มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่นี่มันการบินไทยและการบินไทยนั้น เครื่องมือทำมาหากินคือเครื่องบินเครื่องบินต้องมาลงสนามบินสนามบินคือสุวรรณภูมิสุวรรณภูมินะมันเป็นของรัฐบาล ตรงนี้ เข้าใจใช่ไหมฮะ สุวรรณภูมิไม่ได้เป็นของการบินไทยนี่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องมีการ coordinate คือติดต่อประสานกันอยู่ดีขณะเดียวกันเครื่องบินนั้นเวลาจะซ่อมเสริมอะไรมันก็ต้องคุยกับกองทัพอากาศ มันก็ต้องประสานสมัยก่อนตอนการบินไทยยังอยู่ดีมีสุขเนี่ยเขาติดต่อกองทัพอากาศเองเขาติดต่อสุวรรณภูมิเองแล้วก็เขาติดต่อ ICAO เอง วันนี้ ICAO เป็นเรื่องรัฐบาลสุวรรณภูมิเป็นเรื่องรัฐบาลกองทัพอากาศเป็นเรื่องรัฐบาล แต่ว่าธุรกิจเป็นเรื่องของเขา ฟื้นฟูเป็นเรื่องของเขามันก็ต้องมีอะไรเชื่อมกันก็กรรมการชุดผมเนี่ยแหละไม่ได้เป็น super board แบบอะไรทั้งนั้นก็
อาจารย์คะทราบว่า
เป็นไปรษณีย์
ค่ะหลังจากศาลมีคำสั่งรับคำร้องแล้วเนี่ยจะใช้เวลาประมาณนานไหมคะในการไต่สวน ก่อน
ก็ผมบอกแล้วไงปกติประมาณ3เดือน
ประมาณ3
อย่าไปบอกว่าผมบอก3เดือนประมาณโดยทั่วไป ทนายทั้งหลายเขาก็จะบอกอย่างนั้นนะ และการฟื้นฟูก็จะใช้เวลาประมาณทั้งหมด5ปี ครบ5ปีแล้ว อันนี้กฎหมายเขียนนะ
ค่ะ
ครบ5ปีแล้วขอขยายเวลา เพราะฉะนั้น chapter 3/1 เนี่ยมันใช้มาตั้งแต่ปี 2541 41 51 61 20 กว่าปีมันมีบริษัทเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูเนี่ยทั้งหมดแล้วประมาณ52บริษัท แล้วก็ฟื้นฟูสำเร็จกลับมาทำธุรกิจอยู่ดีมีสุขเกิดกำไรขึ้นแล้วประมาณ 20 แล้วก็ไปไม่สำเร็จล้มละลายไปเลย20แล้วก็ยังคาอยู่อีกยังไม่จบคุยกันตั้ง10กว่าปียังไม่เสร็จอีกประมาณ7
ท่านครับมีการพูดว่าถ้าเกิดฟื้นฟูสำเร็จแล้วเนี่ยการบินไทยอาจจะกลับมาเป็นรัฐวิสาหกิจ
ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนั้นแต่ว่าก็แล้วแต่กระทรวงการคลังถือหุ้นอยู่48ถ้า บวกกับ ธนาคารออมสินอีก2กว่าก็เป็น 49.99 แค่จุดหนึ่งก็เป็นรัฐวิสาหกิจละ
แสดงว่าเป็นไปได้ใช่ไหมคะ
ก็ ผมไม่ควรไปตอบอะไรตรงนี้ เดี๋ยวคนก็จะหัวเราะเยาะยังเพิ่งจะล้มวันซืนนี่เองจะมา
ค่ะ
ไปกลับบ้านไปสภาแล้ว
อาจารย์คะที่บอกว่าอาจจะมีการไปเรื่องการ
มีโอกาส เรา ก็น่าจะในประเทศก่อน
ไอ้ automatic stay นี่คือเฉพาะศาลเฉพาะเจ้าหนี้ในไทยใช่ไหมครับอาจารย์เจ้าหนี้ต่างประเทศนี่ stay
ไม่เกี่ยวอำนาจศาลเราไม่ไปถึง
ได้ไหมครับ อ๋อครับ
เจ้าหนี้ต่างประเทศจะมาทำในเมืองไทยเนี่ยก็ต้อง automatic stay แต่ถ้าเขาทำในศาลเขาอันนั้นเรื่องของเขา
อ๋อถ้าเขาไปยื่นศาลอื่น อ๋อครับ
ก็เลยเป็นเหตุผลที่เราจะต้องไปยื่นที่สหรัฐด้วยหรือเปล่าคะ
เป็นเหตุผลที่ในทางเทคนิคมีคนเสนออย่างนั้นแต่เขาจะทำหรือไม่ผมไม่รู้ผมไม่ควรไปตอบถ้าผมตอบนี่ผมทำผิด
เพราะว่าในครมมติครมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็คือให้ยื่น
หน้าที่ผิดมารยาท ไม่มีครม.ไม่ได้พูดอะไรเลยเพียงแต่ครม.รับทราบว่าอาจจะมีอย่างนี้เกิดขึ้น และเพราะมันอาจจะมีอย่างนี้เองคำสั่งตั้งกรรมการถึงบอกว่าให้ติดตามในทุกขั้นตอนมีคนถามทุกขั้นตอนนี่แปลว่าอะไรก็ถ้าไปอเมริกาก็ต้องตามไปดู ผมจะได้ไปอเมริกาหนเนี่ย
ค่ะ
ของเขาโหดเราโหดคงเราคงไม่โหดเท่าเขา
อาจารย์คะอย่าง ความแตกต่างระหว่าง Chapter 11 กับ
มาจัดการ แต่ว่า UK โมเดลนั้นเป็นเรื่องศาลจะลงมานั่งทำซึ่งเราไปเอาของ
ค่ะ
UK มาตรงนี้
ค่ะ
แต่ว่าเราพยายามพูดถึง Chapter 11 Chapter 11 เพราะเขาเริ่ม สมัยก่อนเนี่ยพอล้มละลายสมัยผมเรียนกฎหมายเนี่ยตั้งแต่ปี 2483 เป็นต้นมาพอลูกหนี้ หนี้สินล้นพ้นตัว คนธรรมดา1 ล้านนิติบุคคล2 ล้านเขาก็ฟ้องล้มละลาย เสร็จแล้วศาลไต่สวนว่าลูกหนี้หนี้สินล้นพ้นตัวจริงหมดปัญญาจ่ายเงินจริงเขาก็สั่งพิทักษ์ทรัพย์พิทักษ์ทรัพย์เสร็จลูกหนี้ก็ไปขอประนอมหนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ถ้าประนอมเสร็จก็จบถ้าประนอมไม่เสร็จศาลก็สั่งล้มละลาย
ค่ะ
ล้มละลายเสร็จอยู่มาวันดีคืนดีไปขอประนอมหนี้ได้อีกรอบหนึ่ง
อือฮึ
มันเป็นในลักษณะอย่างนั้น แต่ทีนี้ มันไม่มีโอกาสที่คือถ้าแค่ประนอมหนี้ไอ้แค่พิทักษ์ทรัพย์มันก็เสียหายแล้ว
ค่ะ
แต่ตาม concept ของ Chapter 11 เนี่ยเขาไม่มีประนอมเขาไม่ได้อะไรนะเขาไม่มีพิทักษ์ทรัพย์ คือพอฟ้องปั๊บศาลก็คุณทำแผนเข้ามาเลยแล้วถ้าหากเจ้าหนี้ยอมรับแผนนี้คือพยายามที่จะประคับประคองให้อยู่ต่อไปได้
อือฮึ
ซึ่งสมัยก่อน ตั้งแต่ครั้ง 2483 สมัยผมเรียนกฎหมายมันไม่มีความคิดอันนี้
อือฮึ อือฮึ มันมามีหลังวิกฤต
คือความคิดที่จะพยายามสกัดกั้นไม่ให้ล้ม
ปี ค่ะอือฮึ
เขามีแต่ล้มแล้วก็มาเจรจา
ค่ะ
ไอ้คราวนี้มันเจรจาได้ตั้งแต่ยังไม่ทันจะล้ม
อือฮึ
มันก็เลยเป็น
ค่ะรับแล้วค่ะ
Chapter 11 ขึ้นมา
ค่ะค่ะ
แต่ว่า
อาจารย์
Chapter 11 ลูกหนี้เป็นคนทำ
อ๋อแล้วเมื่อวานมั่ง วันนี้นะคำสั่งวันนี้
แล้วก็เสนอคุยกับเจ้าหนี้
จะเดือนนี้เราจะนับเดือนนี้ฮะ
ค่ะ
ถ้าโมเดลอังกฤษเนี่ยศาลจะเป็นคนเข้ามาจัดการ
ค่ะ
เราไปเอาโมเดลอังกฤษมา
ค่ะอาจารย์นับจากวันนี้ที่ศาลรับคำร้องแล้วเนี่ยไปจนถึงวันที่ศาลจะสั่งให้ฟื้นฟูเนี่ยน่าจะใช้เวลาสักกี่สัปดาห์คะ
ก็เราไม่ใช้คำพูดนี้เราใช้คำว่าศาลจะ วันนี้ศาลสั่งรับคำร้องซึ่งก็เกิด
ใช่ค่ะ
automatic stay
ค่ะ
ขั้นต่อไปก็จะต้องมีการ
ไต่สวน
ไต่สวน
ค่ะ
เมื่อไต่สวนเสร็จ ก็จะสั่งรับ
สั่งให้ฟื้น
แผนตรงนี้มันจะใช้เวลาประมาณ3
ต้องสั่งให้ฟื้นฟูก่อนหรือเปล่าคะอาจารย์สั่งให้ฟื้นฟูทำแผนแล้วค่อยสั่งรับแผน
นั่นสินั่นแหละประมาณ3 เดือน
ค่ะแต่รวมจากนี้ไปจนถึงสั่งรับแผนก็คือ3 เดือน
ใช่
ค่ะ เพราะเข้าใจว่าศาลรับคำร้องแล้วมีการไต่สวนแล้วศาลสั่งให้ฟื้นฟู ทำแผน
ตรงนี้3 เดือน
ค่ะ หมายถึงว่าตรงทำแผนนะคะ
ต้อง ทำแผนมันต่อจากนั้นไปก็คงจะประมาณอีกสัก3
ค่ะ
เดือนนั่นแหละ
อือฮึ
เพราะว่าตอนนั้นมันไปหนักเรื่องเกี่ยวกับเจ้าหนี้นี่ผมไม่รู้ว่าเจ้าหนี้เขามากหรือน้อยเจ้าหนี้4 5 5 คนก็คุยกัน7 วันเสร็จ
อาจารย์ถ้ารวมแบบนี้คือจากวันนี้ไปจนถึงวันที่ศาลจะสั่งให้ฟื้นฟู3 เดือนแล้วทำแผนอีก3 เดือนมันก็เป็น6 เดือนเลยป่ะคะ
ประมาณนั้น
ประมาณ6 เดือน ค่ะ
ปีนี้ไม่ทันพ้นโควิดก่อน
ค่ะ
สำหรับผู้บริหารตอนนี้ครับคือคนในบอร์ดการบินไทยอย่าง4คนที่เพิ่งตั้งใหม่ๆ
สรุปแล้ว6 เดือน
จะร่วมอยู่ด้วยได้ไหม
ไม่รู้
โอเคใช้แผนฟื้นฟูใช่ไหม
อ๋อได้หรือไม่ตอบว่าได้แต่ใช่หรือไม่ผมไม่รู้
ได้ใช่ไหม
เรื่องเขา
อือฮึ
เพราะว่ามันก็ต้องเอาให้ เจ้าหนี้เขาไว้ใจเจ้าหนี้เขาคัดค้านได้นะ
อ๋อครับ
เจ้าหนี้เขามีเสียง2 ใน 3ของจำนวนหนี้ทั้งหมดเนี่ยเขาค้านได้ล้มได้เลย
อืม
เพราะที่การฟื้นฟูไม่สำเร็จบางทีเจ้าหนี้ล้ม
อืมค่ะ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
นี่ค่ะอาจารย์
สรุปแล้วเนี่ย